ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันสิบเก้า หรือปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับ บัวขาวบัญชาเมฆสุดยอดนักชกชาวไทยครับ เดินทางไปชกในรายการมาสไฟที่กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชาครับ พบกับนักมวยคองโกที่มีชื่อว่าคริสกิมบี้ กติกาการชกไฟนี้โอ้โหสุดพิเศษครับ น่าจะดุเดือดแน่นอนครับ ชกกันยกเดียว เก้า นาที และต้องชนะด้วยการน็อกเอาท์หรือคู่ต่อสู้ยอมแพ้เท่านั้นครับ โอ้โห ถือว่าดุเดือดจริงๆครับนะการใช้อาวุธเนี่ยครับ ออกอาวุธเนี่ยใช้ได้ทุกศิลปะการต่อสู้เลยครับ โอ้โห ใช้ได้หมดเลยครับ ไฟนี้ถือว่า โอ้โห บัวขาวนี่ ยอมลงทุนจริงๆครับ โอ้โห และชกที่กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชาด้วยครับ โอ้โห เป็นการนำศิลปะการต่อสู้ของไทยครับ นั่นคือมวยไทย ซึ่งเป็นศิลปะการต่อสู้อันดับหนึ่งของโลกตอนนี้ครับ ต้องยอมรับอย่างนั้นครับว่า มวยไทยคือศิลปะการต่อสู้ที่มีชื่อเสียงที่สุดตอนนี้ครับ โอ้โห สุดยอดมากๆครับ นี่คือบัวขาวบัญชาเมฆครับ อำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์ครับ หรือนายสมบัติบัญชาเมฆ ปัจจุบันคือร้อยโทสมบัติบัญชาเมฆครับ รับราชการทหารสังกัดกองทัพบก กระทรวงกลาโหมครับ ช่วงแรกก็มีการไหว้ครูเน่แผลงศรออกมาทำท่าหลบครับคริสกริมบี้เน่บัวขาวก็บอกว่าโอ้โหยิงไม่ถูกครับ เนื่องจากคู่ต่อสู้หลบครับเนี่ยมาดูอีกดอกครับ บัวขาวขยับเข้าไปอย่างไรคาถาแล้วตอนนี้ โอ้วาดวาดโอ้โห เขียนยันครับ เขียนยันกลางอากาศครับบัวขาว อัญเชิญศรของพระรามลงมาแล้วก็ชั่วเข้าให้โห งานนี้เรียบร้อยครับแม่โดนแล้วครับ โอ้ผู้ชมที่ชมในสนามนี่เรียกว่าโอ้โหล้นสนามเลยครับไฟนั้น โอ้ถือว่าเป็นเกียรติอย่างมากครับที่สุดยอดนักชกชาวไทยที่มีชื่อเสียงระดับโลกครับ ไปชกในรายการมาสไฟแคมโบเดียครับที่กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชาครับ เอฟ ซี ของบัวขาวเนี่ยมีทุกประเทศครับไม่ว่าประเทศไทยญี่ปุ่นกัมพูชาทุกประเทศครับทั้งเอเชียยุโรปตะวันออกโอ้โห เรียกว่ามีชื่อเสียงโด่งดังมากครับบัวขาว บัวขาวบัญชาเมฆครับ เริ่มชกมวยตั้งแต่เด็กครับในช่วงที่ชกที่จังหวัดสุรินทร์ครับช่วงเด็กช่วงนั้นก็คือจำได้ว่าคุณพ่อของผมนะเคยเป็นโปรโมเตอร์มวยนะครับจัดมวยในแถวภูธรนะครับก็เคยนำบัวขาวมาชกด้วยชื่อดำทมินช่วงนั้นโอ้โหเท่มากๆครับ ก็ไต่เต้าขึ้นมาเรื่อยๆครับจนมีชื่อเสียงจากการไปชกรายการ เค วัน ที่ญี่ปุ่นครับเป็นแชมป์สองสมัย ที่ไม่เคยมีใครทำได้มาก่อนครับนี่ครับ โอ้มาดูการชกครับ กระพริบตาไม่ได้ครับเพราะว่าชกยกเดียวเก้านาทีครับบัวขาวนี่ครับกางเกงสีดำครับ กางเกงสีดำดำ ดอทคอม บัวขาวครับสกิมบี้กางเกงสีขาวครับนักชกคองโกนี่โอ้โหกระตุกเหลี่ยมลงมาครับบัวขาวแม่รู้จักมวยไทยแม่แตะไหลไปเบ้าๆครับบัวขาวมาเดินเข้ามาครับบัวขาวนี่ครับโอ้ยเหวี่ยงหมัดครับบิดแล้วก็เหวี่ยงหมัดครับแม่เป็นเทคนิคการออกอาวุธครับ เนี่ยขยับเข้ามาหมัดขวาอีกที เอ๊เดินเข้ามาเย็บเย็บเย็บเอาผลักออกไปครับคริสกิมบี้ บัวขาวเย็บซ้ายแข้งซ้ายมาคริสกิมบี้ นี่ครับ เดินเข้าไปแข้งขวาตัดล่างบัวขาวแม่ชกยกเดียวครับเก้านาทีนี่เรียกว่าอยู่ที่ว่าการยืนระยะดูความใหญ่ของปอดกันแล้วครับในสภาพร่างกายไม่โอ้ยกระโดดเข่าลอยครับแม่ตามด้วยหมัดด้วยครับคริสกิมบี้งานนี้อ้าวเดือดแน่นอนครับบัวขาวเอามาหมัดมาหมัดบัวขาวดันไว้เอามาบัวขาวกดตามแล้วตัดลำตัวมาคริสกิมบี้บัวขาวแข้งซ้ายเย็บไว้เอาบัวขาวดีจิ้มซ้ายอีกทีคริสกิมบี้อุ้ยหมัดของคริสกิมบี้ครับน่ากลัวครับแม่ร่างกายแกบึกบึนด้วยครับอุ้ยบัวขาวเข้ามาตัดลำตัวเอาแข้งขวาอีกทีแม่เข้ามาดันไว้ดันไว้บัวขาวเดินเข้าไปเนี่ยอุ้ยหมัดของคริสกิมบี้ถีบไว้บัวขาวโอ้เข้ามาหมัดขวาอีกทีบัวขาวเดินถีบซ้ายเดินเข้ามาหมัดขวาขึ้นหมัดซ้ายขึ้นบนจิ้มซ้ายโอ้ซ้ายชนซ้ายครับ เออโอ้หมัดนี่ของคริสกิมบี้นี่น่ากลัวครับเพราะว่านักชกต่างชาติเนี่ย เขาฝึกเรื่องหมัดมาเป็นอย่างดีครับแต่ว่าเรื่องแข้งเรื่องอาวุธหลากหลายนี่มวยไทยแน่นอนครับนี่ครับเข้ามาโอ้ยตบซ้ายแล้ววนออกมาครับคริสกิมบี้บัวขาวถีบซ้ายไว้ ช้าช้าเนิบเนิบครับนี่ครับโอ้ยกดเสียบเข่าถีบซ้ายอีกทีใช้ได้ทุกอาวุธครับทั้งศอกทั้งหมัดหมัดเท้าเข่าศอกใช้ได้หมดครับเร่งานนี้บัวขาวจะปิดเกมยังไงครับมาดูครับจับตาดูให้ดีครับจบที่ยกเดียวยกนี้แน่นอนครับเพราะว่าชกยกเดียวครับถีบซ้ายไว้บัวขาวมาเดินเข้ามาแขนปิดปิดอ่าแยบไว้อุ้ยหมัดขวาโดนเข่าบัวขาวนี่โอ้ยหล่นลงไปโอ้โหผู้ชมตาค้างเลยครับตอนนี้เอ้ายังขึ้นขึ้นมาได้อ้าวคริสกิมบี้จิ้มท้องไปอีกทีบัวขาวหมัดขวามาไล่ต้อนเข้าไปแล้วมันโอ้โหคริสกิมบี้พยายามตบแล้วฉากออกมาถีบซ้ายบัวขาวนี่ครับโอ้ยออกหมัดมาคริสกิมบี้ถีบซ้ายบัวขาวอ่าเดินเข้าไปถีบอีกทีมาเอา เอาแยบไว้แยบไว้บัวขาวทำยังไงครับแกพยายามแยบแล้วออกหมัดตรงครับคริสกิมบี้โอ้บัวขาวถีบถีบอีกทีหมัดอีกทีแม่รัดคอไว้ครับคริสกิมบี้ผลักออกครับบัวขาวเดินเข้าไปสืบต่อเข้าไปตัดลำตัวแข้งขวาขึ้นสูงการคอโอ้ยโอ้ยโอ้โห ว้า โอ้โหยังไม่ได้ออกอาวุธอะไรมากมายครับตอนนี้หล่นลงไปแล้วเอาโอ้โห นี่คือนารายณ์บันเสียนครับโอ้โหสุดยอดอาวุธมวยไทยครับบัวขาวนำไปโชว์ให้โลกได้เห็นแล้วตอนนี้เอาโอ้ชกกันยกเดียวเก้านาทีมันจบยังไงดูปิดเกมเลยไหมบัวขาวเดินเข้ามาคริสกิมบี้หมัดขวาทิบซ้ายบัวขาวคริสกิมบี้โอ้ยหมัดขวาโอ้ยเวียงลงไปโอ้ยล้มอีกแล้วครับคริสกิมบี้ครับ โอ้ ต้องยอมแพ้หรือว่าต้องน็อกเท่านั้นครับนี่ครับแข้งขวาขึ้นไปครับบัวขาวเอาจะปิดเกมด้วยแข้งหรืออะไรจับตาดูให้ดีจิ้มซ้ายไปบัวขาวเดินมาถีบขวาอีกทีมาหมัดขวาทุบเข้าไปคริสกิมบี้มีหมัดมาถีบซ้ายไว้บัวขาวเนิบเนิบชาชันแน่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 นบัวขาวแยบแล้วก็แล้วก็เดินก็โอ้ยโดนสวนครับคริสกิมบี้แม่ ยกเข่าเนี่ยเป็นช่องว่างครับทำไมบัวขาวตัดลงไปเอาหมัดขวาทุบเข้าไปบัวขาวเสียบเข่าอุ้ยเดินเข้าไปมาคริสกิมบี้มีหมัดมามีหมัดมีถีบบัวขาวเด้งแล้วถ้าเด้งแล้วไม่เรื่องแน่นอนบัวขาวเอาหมัดขวาหมัดขวาซ้ายโอ้ยหล่นลงไปอีกแล้วโอ้โหคริสกิมบี้โอ้ โอ้ยเอานับที่สองโอ้จบเลยครับโอ้โห โอ้ จบเร็วจริงๆครับโอ้ชกกันแป๊บเดียวครับและทุกครั้งที่บัวขาวขึ้นชก ทุกครั้งครับก็จะนำพระบรมฉายาลักษณ์ของพ่อหลวงของเราครับ ขึ้นไปโชว์บนเวทีพร้อมธงชาติ อยู่ที่ไหล่และหลังของเขาครับนี่คือบัวขาวบัญชาเมฆครับ ผู้ที่เป็นสุดยอดนักชกชาวไทยและสร้างชื่อเสียงให้กับมวยไทยให้โลกได้รู้จักครับ ร้อยโทสมบัติบัญชาเมฆครับบ้านสองหนองตำบลเกาะแก้วอำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์ครับขอบคุณที่รับชมครับฝากติดตามให้กำลังใจพูดคุยกันได้ครับพร้อมนำไปพัฒนาให้ดีขึ้นสิ่งใดที่ล่วงเกินก็ขอไปด้วยครับ ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ